คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อย ข่าวนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวดูภาพกันแล้วถ้าเกิดใช้คำว่าโกงความตายเนี่ยผิดไหมไรเดอร์ขี่มาแล้วเขาก็โดนรถสิบล้อเฉี่ยวเฉี่ยวรถเขาก็เลยไถลไปปุ๊บแล้วก็ไปชนกับรถกระบะที่จอดอยู่งานนี้มีการโกงความตายยังไงไปดูภาพกันค่ะ
อืม หวาดเสียวมาก
หวาดเสียวไหม
อืม
โกงความตายแต่ไม่โกงความเจ็บแน่นอนอันนี้
โอ้โห
ก็อย่างน้อยก็น่าจะเจ็บแหละยังดีที่มันไม่ไม่บี้อ่ะ
เฮ้ย
อืม
ดีที่รถบรรทุกเนี่ยสิบล้อคันนี้เขาก็ชะลอแล้วก็เบรกได้ทันนะคะคือจังหวะที่ไรเดอร์ส่งอาหารขี่มอเตอร์ไซค์มาจุดนี้คือถนนชลบุรีบ้านบึงนะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีแต่ว่าสิบล้อตู้ทึบเนี่ยที่ขับตามหลังเนี่ยเหมือนมันมีแบบเฉี่ยวชนกันนะเกี่ยวกันนิดนึงจักรยานยนต์คันนี้ก็ไถลสิไถลไปชนกับรถกระบะที่จอดอยู่ริมทางแต่ตามภาพเลยมันหยุดอยู่ตรงนี้รอดมาได้ปาฏิหาริย์จริงๆค่ะ
อืม ไรเดอร์เนี่ยชื่อว่านายธเนศอายุ ยี่สิบ ปี เจ็บ
มันต้องเจ็บอยู่แล้วเพราะว่าอย่างน้อยขาต้องโดนเบียดซ้ายเบียดขวามันคือเรียกว่าหมักหนีบเลยอะ
ค่ะ ขาทั้งสองข้าง เออ คือถูกเบียดทั้งฝั่งหนึ่งก็คือรถบรรทุกใช่ไหม อีกฝั่งหนึ่งก็รถกระบะก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไป
อ๋อ
คนที่ขับรถบรรทุก สิบ ล้อ นายกิติทัศน์ ยืนรอตำรวจแล้วก็บอกว่าผมอะในส่วนของผมนะ ขับรถมาอยู่ดีๆ แต่จู่ๆมีรถจักรยานยนต์เขาหักหลบรถที่จอดอยู่ริมถนน ทำให้ผมต้องเบรกกระทันหัน แล้วก็เลยลากกันไปเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เมตร มีเสียงดังตามคลิป แต่ในส่วนของเจ้าของรถกระบะที่มาช่วยหนุ่มไรเดอร์ เขาก็บอกว่ามีการหักหลบเหมือนกัน แต่ไรเดอร์เนี่ยหักหลบรถบรรทุก เลยมาเบียดกระบะของผม ซึ่งกระบะของผมเนี่ยจอดอยู่
เออ
ฟังเสียงคนที่ขับรถกระบะค่ะ
เนี่ยรอยเบรกมันเหมือนมันเบรกแล้วมันลื่นอ่ะมันก็ชนท้ายรถเครื่องอัดมาแล้วลากมาไอ้นี่มันก็เลี้ยวไม่ได้ก็มาลากมาใส่ผม รถคันนี้มันเลี้ยวไม่ได้ ไม่ไม่เขาชนแล้วหนูเลี้ยวไม่ได้อยู่แล้ว ไม่มาชนท้ายมันก็เลี้ยวไม่ได้เลยก็เกี่ยวอ่ะ
อ่ะงานนี้นะตำรวจสภ.เมืองชลบุรีนะคะสอบสวนหมดอ่ะคนขับรถทั้งรถกระบะนะทั้งเจ้าของรถกระบะทั้งคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นไรเดอร์ทั้งคนขับรถบรรทุกสิบล้อนะคะแล้วก็มีภาพหลักฐานต่างๆนะก็เดี๋ยวไปดูซิดำเนินคดีกันตามกฎหมายต่อค่ะ
จริงๆแล้วตรงพวกตามเนี่ยตามทางเท้าข้างๆเนี่ยถ้าเห็นจริงๆอ่ะถ้าเป็นตรงที่มันเลี้ยวออกจากใดๆก็ตามเข้าใจว่า
อือหือ
ค่ะ
ถ้าเกิดทาดีต้องทาขาวแดงนะ
อืม
เออ
ห้ามจอดนะถูกไหมแต่ก็เข้าใจว่าที่นี่เขาก็คงจะง่ายๆสีมันไม่ค่อยมีด้วยแล้วก็เขาไปติดต่อกับทางฝั่งของบริษัทที่อยู่ตรงนี้
ใช่
ค่ะอืม
ด้วยนะก็ไปจอดกันง่ายๆแต่บางทีมันดูแล้วมันก็ขัดหูขัดตาหน่อย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ